ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของคุณชิปแอนดริฟวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถตู้ระดับตำนานที่กลับมาพร้อมกับความล้ำสมัยยิ่งขึ้นกว่าเดิม กับ Toyota HiAce ปี สองพันยี่สิบห้า รถอเนกประสงค์ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และครอบครัว ด้วยดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและความสะดวกสบายที่ยกระดับขึ้นอีกขั้น ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในตลาดประเทศไทย Toyota HiAce ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานด้วยความทนทานความประหยัดน้ำมันและความเชื่อถือในคุณภาพของ Toyota แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ hiace ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่เพียงแค่รถตู้เพื่อขนส่งผู้โดยสารอีกต่อไป แต่กลายเป็นรถที่มีความพรีเมียม สมาร์ทและหรูหรากว่าที่เคยด้วยแรงบันดาลใจจากไลฟ์สไตล์คนเมืองยุคใหม่ ที่ต้องการความสะดวกสบายควบคู่กับความสามารถในการใช้งานที่หลากหลาย รูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota HiAce ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและโดดเด่นทันทีที่พบเห็น ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงทนทานตามแบบฉบับของ hiace กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เพิ่มความดุดัน พร้อมด้วยไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวที่ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำอนาคต ไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ถูกติดตั้งเป็นมาตรฐานเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงามไปพร้อมกัน ตัวถังของ hiace สองพันยี่สิบห้า ใช้สีขาวแบบมุกเงาวาวที่ดูสะอาดตาและพรีเมียม เส้นสายข้างตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมนในจุดที่จำเป็น และเฉียบคมในจุดที่เน้นความสปอร์ต พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูภูมิฐานยิ่งขึ้น ฝากระโปรงหน้ามีความลาดเอียงแบบแอโรไดนามิก ช่วยลดแรงต้านลมเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และยังช่วยเรื่องประหยัดน้ำมันอีกด้วย เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารของ Toyota HiAce ปี สองพันยี่สิบห้า คุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ทั้งวัสดุที่ใช้การจัดวางอุปกรณ์และเทคโนโลยีต่างๆ ถูกออกแบบมาเพื่อให้เหมาะสมกับทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ที่นั่งกว้างขวางเบาะนั่งปรับได้หลายทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศส่วนตัวสำหรับแต่ละที่นั่ง ทำให้ทุกการเดินทางรู้สึกผ่อนคลายไม่ว่าจะใกล้หรือไกล แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบให้มีความล้ำสมัย ด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางแบบเรียลไทม์นอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี และระบบชาร์จไร้สายให้ใช้งานอย่างครบครัน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่ควบคุมได้ทั้งเสียง โทรศัพท์และระบบความบันเทิงทำให้ผู้ขับสามารถควบคุมทุกอย่างได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัย ระบบเสียงระดับพรีเมียมของ hiace สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนาเพื่อให้มีคุณภาพเสียงที่คมชัด พร้อมลำโพงหลายตำแหน่งที่ออกแบบมาให้กระจายเสียงได้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ไม่ว่าจะนั่งแถวหน้าหรือแถวหลังก็สามารถเพลิดเพลินกับความบันเทิงได้อย่างเต็มที่ ระบบความปลอดภัยเป็นอีกจุดเด่นของ Toyota HiAce ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Dynamic Radar Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน Lane Departure Alert และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวรถได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือขณะถอยจอด เครื่องยนต์ของ Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเกรดให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่ยังคงความประหยัดเชื้อเพลิงตามสไตล์ Toyota มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังแรงม้าเต็มพิกัดและแรงบิดสูงในรอบต่ำช่วยให้การเร่งแซงหรือการขับขี่บนเส้นทางลาดชันเป็นไปได้อย่างราบรื่น มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้ใช้งานที่แตกต่างกัน ระบบช่วงล่างของ hiace สองพันยี่สิบห้า ก็ได้รับการปรับปรุงให้มีความนุ่มนวลยิ่งขึ้น ลดแรงกระแทกจากพื้นถนนและให้ความมั่นคงแม้ขณะขับด้วยความเร็วสูง เสริมด้วยระบบกันสะเทือนหลังแบบคอยล์สปริงที่ช่วยให้ผู้โดยสารแถวหลังรู้สึกสบาย ไม่เมื่อยล้าระหว่างการเดินทางไกล ในด้านการใช้งานจริง Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นรถอเนกประสงค์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยประตูบานเลื่อนที่เปิดได้กว้าง ช่วยให้ขึ้นลงรถได้ง่ายพื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง สามารถจัดวางกระเป๋าเดินทางหรือสิ่งของขนาดใหญ่ได้อย่างสะดวก เหมาะทั้งสำหรับการเดินทางเป็นครอบครัว การใช้งานในธุรกิจโรงแรม หรือแม้แต่การดัดแปลงเป็นรถ วี ไอ พี สำหรับผู้บริหาร ราคาของ Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงถึง หนึ่งล้านหกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบครันและระบบความปลอดภัยขั้นสูง ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับคุณภาพวัสดุและเทคโนโลยีที่ได้รับ หากคุณกำลังมองหารถตู้ที่มีความน่าเชื่อถือ ปลอดภัยมีฟังก์ชันการใช้งานครบถ้วน และดีไซน์ที่หรูหรา Toyota HiAce สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านภาพลักษณ์และการใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นในภาคธุรกิจหรือการเดินทางส่วนตัว Hiace ก็พร้อมจะเป็นพาหนะคู่ใจที่พาคุณไปได้ทุกที่อย่างมีสไตล์